สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งห้องน้ำจ้า ห้องน้ำที่เฮ็ดด้วยวงบ่อซีเมนต์ เป็นห้องน้ำที่ใช้เวลาเฮ็ดน้อย ประมาณมื้อสองมื้อก็แล้วแล้วจ้า เฮ็ดง่ายง่าย เฮ็ดกันเองได้ สิเฮ็ดไว้นอกบ้านหรือว่าเฮ็ดไว้ท่ารับแขก เฮ็ดไว้นำไร่นำนาก็ดีจ้า วงบ่อ วงบ่อใหญ่นี่ซื้อมาวงละสามร้อยเก้าสิบเด้อจ้า ห้าวง เป็นเงินหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท แล้วก็วง วงน้อยน่ะจ้า วงบ่อซึมน่ะ วงละร้อยสามสิบบาทจ้า เอาสี่วง เป็นเงินห้าร้อยยี่สิบบาท ฝานำร้อยหนึ่ง ชักโครกนี่หนูซื้อมาเก้าร้อยห้าสิบบาทจ้า ช่วงเขาลดราคา กลอนประตูนี่ก็ ประตูเก้าร้อยหกสิบ กลอนสี่สิบสี่บาท วงกบประตูนี่สี่ร้อยหกสิบจ้า บานพับห้าสิบเก้า แล้วก็กระเบื้องซื้อมาสองกล่องสองร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท ยาแนวอีกสี่สิบแปดบาท มือจับนี่หนูก็ซื้ออันละยี่สิบจ้ะ ซื้อท่อตรงอีกสองร้อยแล้วก็ของออีกแปดสิบบาท พวกอิฐหินปูนทรายนี่หนูก็ซื้อมาหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะ รวมทั้งเบิดแล้วก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็น อันนี้ก็เฮ็ด เฮ็ดใช้เวลาเฮ็ดนำกันประมาณสองมื้อ มื้อแรกก็เทปูนไว้ให้มันแห้ง แล้วก็พอแต่แลงแลงมามันก็แห้งแล้วล่ะ แล้วก็พากันยกบ่อขึ้นต่อแล้วก็ก่อปูน ส่วนหลังคานี่เอาสังกะสีที่มีอยู่แล้วเอามาใส่ก็เลยประหยัดไป แต่คันผู้ใดซื้อก็แผ่นสองแผ่นก็น่าจะบ่แพงจ้ะ ตี ตีไม้ใส่ธรรมดาเลย เพราะว่าพวกหนูเฮ็ดกันเองบ้านบ้าน ส่วนสีที่หนูทานั่นก็หนูสั่งมาจากใน Shopee จ้ะ รวมประมาณสองพันห้า ซื้อเอาสีที่บ่แพงปานใด เอาสีกระปุกน้อยน้อยแยกต่างหาก แต่ว่าไปซื้อแม่สีมาก็ ก็แพง มันแพงนำแม่สีล่ะ นี่เป็นสีที่ว่าพากันซื้อมาผสมจ้ะ มันมีอีกอยู่แต่ว่ามันก็เหลือเห็นส่ำนี้ นี่ สีแบบเนี้ย ซื้อกระปุกน้อยๆมา เนี่ย สีน้ำอะคริลิกเด้นี่ นี่สีอันนี้ล่ะ ผู้ใดมักสีใดก็ซื้อมาทา มันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ห่าลางสีก็มาผสมกันอิหยังกันก็แล้วแต่ผู้ใดจะ อั่น มีมักล่ะ <laughs> แล้วแต่ผู้ใดสิมัก อื้อ แต่คันผู้ใดมักแบบว่าปูนเปลือยอิหยังจั่งซี้นะ คันบ่ทาสีก็งบประมาณก็จะลดลงไปอีก เราก็บ่ต้องเสียเงินซื้อสี ค่าใช้จ่ายมันก็สิน้อยลง ก็ตามนี้ล่ะจ้า อันนี้หนูก็มารีวิวให้เบิ่ง มาถ่ายให้เบิ่งว่าหนูเฮ็ดแบบใดแล้วก็ค่าใช้จ่ายประมาณใด เผื่อคนที่ว่าสนใจหรือว่ากำลังหาแบบว่าอยากเฮ็ดห้องน้ำจ้า เพื่อสิได้เป็นข้อมูล เอาไว้ให้ตัดสินใจ เอาไว้ให้ลองคิดเบิ่งเนาะ ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์ให้หนูแหน่เด้อจ้า หนูก็มือใหม่หัดเฮ็ดคลิป อันใดหนูเว้าบ่เข้าใจหนูก็ขอโทษหลายหลาย คันอยากรู้รายละเอียดหรือว่าที่บ่เข้าใจที่หนูเว้าก็ถามหนูได้เด้อจ้า คอมเมนต์ถามหนูได้เดี๋ยวหนูสิตอบ สวัสดีจ้า